ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะจ๊ะหรือว่าสปปลาวของงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วงเล็บมุมมุมซองนะคะแค่แนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำจ้า ส่วน ตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติ เลขที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ หวยออกงวดที่แล้วนะคะมีตัวไหนบ้างก็คือมีตัว สอง สาม สอง สอง เก้า ศูนย์นะคะงวดที่แล้วนะคะ งวดของวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ๋อใช่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ใช่ของวันที่ยี่สิบสี่เดือนหกเนาะ ส่วนแนวทางของวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ด แอดมินจะให้ตัวไหนนะคะรอรับชมกันนะคะพี่น้องจ๋า รอรับชมชมกันนะอาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์บ้างนะคะเพราะว่าบ้านติดถนนแล้วก็ติดบ้านติดกันนะเนาะอาจจะมีข้างบ้านเสียง นกเสียงแมวเสียงหมูเสียงหมาเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่าของงวดที่แล้วที่ให้ไปก็ ให้วิ่งรูดหกตัวเดียวเนาะ ถ้าใครกลับหัวเอาไปเป็นเลขเอ่อนั้นก็ไม่เข้าอยู่ดีเพราะว่าสามตัวนะเขานับเป็นข้างหลังไป ไม่เข้าเนาะแต่ว่าเลขจุดเข้าเนาะพี่น้องเนาะเลขจุดสองห้าสามนะเข้าจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันไม่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะส่วนเลขตารางนะคะหนึ่งศูนย์ เอ่อเลขตารางที่ให้ไปวันก่อนก็ มีเลขเอ่อไม่มีเลขสองเลยพี่น้องไม่มีเลขเก้าเลยเจาะผิดอย่างมหันต์เลยก็ต้อง ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะพี่น้องจ๋าช่วงนี้หลุดบ่อยเนาะก็ต้อง ยอมรับความจริงเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าเรามาดูของแนวทางของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะกก็อย่างที่พูดนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตัววันไหนที่เจาะเข้าตรงๆเข้าสองตัวสามตัวก็ดีใจกับทุกท่านนะคะส่วนวันไหนที่เข้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งโกรธแอดมินด้วยนะคะอย่าเพิ่งโกรธเลยนะคะ ดิตนซาดข่อยในเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะคะเรามารับชมกันดีกว่าว่าเลขตารางมีตัวไหนบ้างเลขตารางก็จะมี ห้า เจ็ด ศูนย์หนึ่งหกสี่นะคะอย่าลืมนะเลขหกกับเลขเก้าอย่าลืมปิ้นหัวลงเด้อเป็นเลขเก้าเด้อ ส่วนเน้นเน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขหกเด้อพี่น้อง เจ็ดกับหกอย่าลืมปิ้นหัวเด้อ เจ็ดก็ไปที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะคะตัวที่แอดชอบก็จะมีเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้านะคะ ส่วนเลขหกก็ไปที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามตัวที่แอดชอบก็จะเป็นหกศูนย์กับหกสองนะคะอย่าลืมปิ้นหัวลงเด้อ เลขเก้าอ่ะเลขเก้ากับอันเลขหกนะอย่าลืมปิ้นหัวเด้อพี่น้องอย่าลืมปิ้นหัวเด้อ อืมปิ้นหัวเอา เข้าใจคำว่าปิ้นหัวไหมพี่น้องกลับหัวนั่นแหละ ปิ้นหัวก็คือกลับหัวนั่นแหละจ้าพี่น้องจ้า ส่วนเลข เอ่อเลขชุดกันให้ไปแค่สองคู่เนาะพี่น้องเนาะกันไว้เนาะเผื่อมันมาเนาะ สามสองกับเก้าสองนะคะพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวก็เอาไปเลย หนึ่งหกเจ็ดจ้า อย่าลืมปีนหัวเด้ออันนี้ก็ได้ ปีนหัวไปหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะปีนหัวเอากลับหัวเอาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขสี่โตก็เอาไปเลยสี่โตก็มีหนึ่งเจ็ด หกห้าค่ะ ใครจะปีนหัวเอาก็ได้นะคะเดี๋ยวเอสเขียนไว้ให้ ปีนหัวไว้ให้เนาะนะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องนะคะถ้าใครชอบตัวชอบตัวไหนก็ ตัดเล่นกันได้นะคะถ้าชอบแบบแตกต่างจากเอดมินไปก็ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ใครเข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะคำว่าเฮงคำว่ารวยไม่จำเป็นต้องซื้อหวยรวยเบอร์ก็ได้นะคะโชคดีมีชัยอย่างนี้ก็โชคดีอย่างเรื่องการงานอย่างนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เลิฟๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายตอนเย็นๆเอ่อ เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมาลงคลิปโค้งสุดท้ายให้อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า